เบาหวานอยากเริ่ม IF 16/8 ต้องเริ่มยังไงให้ปลอดภัย ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้เจี๊ยบมี 5 ขั้นตอนเริ่ม IF มาแนะนำง่ายๆทำตามได้ IF 16/8 สำหรับเบาหวาน 16 ชั่วโมงคือพักการกิน 8 ชั่วโมงคือการกิน และให้กินอาหารคุมน้ำตาล ไม่ใช่กินอะไรก็ได้ เคล็ดลับ 5 ข้อนี้อย่าลืมกดเซฟคลิปไว้นะคะ 1. ถ้าใช้ยาเบาหวานต้องปรึกษาแพทย์ก่อน โดยเฉพาะยากลุ่มอินซูลิน เพราะเสี่ยงน้ำตาลต่ำ อาจต้องปรับยาหรือเปลี่ยนเวลาทานยาให้เหมาะกับช่วง IF 2. เริ่มต้นจาก IF 12/12 ก่อน อย่าเพิ่งเข้า IF 16/8 เช่น 12/12 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่ม แล้วก็ค่อยขยับเข้า IF 14/10 ค่อยเข้า IF 16/8 อย่าเพิ่งหักดิบ ถ้าคุณยังติดหวานติดน้ำตาลกินบ่อยๆ เพราะระดับน้ำตาลคุณยังสวิงอยู่ 3. เลือกเวลาที่เข้ากับชีวิตจริง ในกรณีที่เข้า IF 16/8 ได้แล้ว ถ้าทำงานเช้าให้เริ่มกิน 9 โมงถึง 5 โมง ถ้านอนดึกให้เริ่มเที่ยงถึง 2 ทุ่มก็ได้ อย่าเลือกเวลาที่ฝืนร่างกายจนหิวทรมานนะคะ 4. มื้อแรกต้องเน้นโปรตีน ไขมันดี คาร์บเชิงซ้อน ข้าวกล้อง ไข่ต้ม ผัดผัก หลีกเลี่ยงขนมหวาน น้ำตาลสูงหลังมื้ออาหาร เพราะจะทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งและสวิงทั้งวัน เราจะรู้สึกอยากกินหวาน มัน แป้ง ระหว่างวันตลอดเวลา 5. สังเกตอาการ เช็คน้ำตาลอย่างสม่ำเสมอ เช็คน้ำตาลตอนเช้าและหลังอาหาร ถ้ารู้สึกหวิว เวียนหัว ใจสั่น อาจต้องปรับสูตรให้ช้าลง จดบันทึกระดับน้ำตาลทุกวันในช่วงเริ่มต้น IF 16/8 สำหรับเบาหวานต้องค่อยเป็นค่อยไป เน้นโปรตีน ถ้าอยากเข้าใจการทำ IF ลดเบาหวานมากกว่านี้ อย่าลืมกดติดตามเจี๊ยบไว้นะคะ